สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักแบบรายเดือนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น อี พี สาม เดือนไตรมาสสองได้แก่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนนะครับดวงการงานการเงินความรักของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเป็นที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดย อี พี นี้นะครับผมจะอ้างอิงการโคจรดวงดาวจากการใช้ปฏิทินแบบสุริยยาตหรือว่าเป็นปฏิทินแบบไทยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสุดนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับที่เชื่อว่าเป็นว่านที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับสามารถที่จะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้อีกด้วยนะครับซึ่งสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับรุ่นที่หนึ่งก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและได้ผ่านพิธีที่เข้มขลังมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยเฉพาะหัวเชื้อจากรุ่นหนึ่งนะครับก็มาสู่รุ่นสองนะครับซึ่งมีทั้งครูบาอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เป็นสายเสน่ห์โดยตรงนะครับและก็ครูบาอาจารย์ทางสายใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของวิชาตัวว่านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในรุ่นสองเนี่ยจะพิเศษมากกว่ารุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับเด่นในเรื่องของการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับเรื่องของการพูดจาเป็นทรัพย์นะครับการดีลงานลูกค้าสำเร็จนะครับสัมภาษณ์งานสมหวังนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในตลอดทั้งสามเดือนไตรมาสสองนี้ได้แก่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนดวงการงานของชาวราศีกันย์ก่อนเลยอันดับแรกนะครับในช่วงของตลอดสามเดือนไตรมาสสองนี้ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีโชคดีเรื่องงานเข้ามาพร้อมๆกันเดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดกันเป็นช่วงจังหวะเวลาแต่ละช่วงกันเลยนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนไปจนถึงวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยนะครับเปิดหัวมาเนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องงานเนื่องจากดาวการงานมาอยู่เรือนมรณะนะครับทำให้ช่วงนี้ชาวราศีกันย์นั้นมีเกณฑ์ดีอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับชาวราศีกันย์มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายงานเรื่องของการทำงานนะครับหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อความสบายใจนะครับเนื่องจากดาวการงานเนี่ยมาตกมรณะนะครับทำให้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างเนี่ยมันอาจจะ ไม่ตรงใจนะครับหรือว่าเป้าหมายของบริษัทหรือว่าแนวทางการทำงานเนี่ยมันไม่ตรงใจเรานะครับไม่ตรงกับอุดมการณ์เริ่มแรกของเราในการทำงานนะครับหลายคนก็มีเกณฑ์เรื่องของการกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการลาออกเปลี่ยนงานนะครับส่วนสำหรับใครที่ไม่มีการเปลี่ยนงานเลยก็มีโอกาสดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับดาวมาตกมรณะเนี่ยเรื่องของการเดินทางไกลนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนงานต่างประเทศถือว่าเป็นโอกาสดีข่าวดีของชาวราศีกันย์ที่จะมีข่าวดีจากแดนไกลหรือใครต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับและหลังจากวันที่สองพฤษภาคมไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนะครับ ดาวการงานจะมีการโคจรวิปริตพักองศาเดินถอยหลังกลับมาอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับเป็นการเดินโคจรที่วิปริตนั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่สี่วันนะครับชาวราศีกันย์ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่มาจากเพศตรงข้ามหรือว่าแฟนคนรักคู่ครองนะครับหรือว่าการทำงานแบบมีหุ้นส่วนเนี่ยนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ดีนะครับที่จะมีเรื่องหุ้นส่วนการทำงานหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามเข้ามานั่นเองเนาะและหลังจากวันที่หกพฤษภาคมนะครับไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานก็จะโคจรกลับมาอยู่เรือนมรณะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยชาวราศีกันย์เนี่ยก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานแดนไกลงานต่างประเทศนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีก็คือเรื่องของการทำงานนั้นอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับหรือหลายคนที่ยังไม่มีการเปลี่ยนงานนะครับช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ก็ยังคงมีเกณฑ์เรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามาอยู่เช่นเดียวกันนะครับและหลังจากวันที่สองมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนจากนี้เป็นต้นไปนะครับดวงวาสนาการงานชาวราศีกันย์จะดียาวๆไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะเนื่องจากดาวการงานมีการโคจรเดินหน้าแล้วนะครับและมาอยู่เรือนสุภาเนี่ยมันเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวของชาวราศีกันย์นะครับเขาเรียกว่าเป็นมุมตีโกณถึงลัคนานั่นเองทำให้ชาวราศีกันย์นะครับใครที่ตกงานนะครับว่างงานไม่มีงานทำหรือรอโปรเจกต์งานใหญ่ๆอยู่นะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สองมิถุนายนไปจนถึงสิบแปดมิถุนายนมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมรวมไปถึงใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีโอกาสที่ธุรกิจการงานของท่านจะฟื้นตัวละนะครับทำอะไรมันก็จะสำเร็จมากขึ้นมันมีความสำเร็จง่ายขึ้นนะครับมันมีเรื่องราวที่มันดีอะครับพอมาอยู่สุภาพมันเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงมาถึงตัวยังไงชาวราศีกันย์จะได้รับแสงแล้วก็พลังงานด้านดีนะครับในเรื่องของดาวการงานมาถึงตัวนั่นเองเนาะอันนี้ก็อยากจะส่งกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ว่าดวงจากนี้ไปไม่มีตกต่ำแน่นอนมีแต่พุ่งสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่เรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานเป็นบ้านของดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธครบรอบสิบสองเดือนกลับมาอยู่บ้านของตนเองนะครับได้ตำแหน่งที่มั่นคงมีพลังสูงสุดทำให้ชาวราศีกันย์นั้นในเรื่องการงานก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากขึ้นแล้วนะครับหลายคนที่นะครับมีความวุ่นวายต่างๆที่ผ่านมานะครับจริงๆมันเริ่มดีมาตั้งแต่ช่วงของต้นเดือนมิถุนาแล้วนะครับและหลังจากปลายเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเดี๋ยวมันจะมีแต่ความมั่นคงความสำเร็จความสมหวังเข้ามาค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ในเดือนหน้าเดี๋ยวดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะโคจรไปอยู่ลาภะเป็นเรือนโชคลาภก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่นะครับข่าวดีเรื่องการลงทุนเงินประโยชน์ผลกำไร เกี่ยวกับด้านการเงินก็จะถาโถมเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับในช่วงของเดือนเมษาพฤษภาคมต้องอดทนนะครับในเรื่องการทำงานไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดใครตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการกล้าตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้และเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นพอดาวออกจากมรณะปุ๊บจะมาอยู่สุภะส่งแสงมาถึงตัวของคุณก่อนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าเฮ้ยจากนี้ไปดวงชะตาท่านเปิดแล้วนะมีแสงสว่างนะครับความสำเร็จกำลังจะมาและในช่วงของวันที่สิบแปดมิถุนายนดาวการงานจะกลับมาอยู่เรือนกัมมะเป็นบ้านของตนเองบ่งบอกถึงความมั่นคงสูงสุดในชีวิตเกี่ยวกับการทำงานในรอบปีนี้นะครับยังไงช่องหัวใจนาคาของเราก็ขอส่งกำลังใจดีๆถึงชาวราศีกันย์ในเรื่องการงานทุกคนเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยนะครับแนะนำให้หาเป็นบ่วงนาคบาศนะนะครับมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมเกี่ยวกับความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะครับบ่วงนาคบาศหลายคนอาจจะคุ้นชื่อในอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าศรอินทรชิตนะครับที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้กับอินทรชิตเวลายิงออกไปเนี่ยก็จะกลายเป็นงูไปรัดศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะเด่นเรื่องของการทำมาหากินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาชีพการงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นวัตถุมงคลช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับผู้ที่ครอบครองอีกด้วยต่างหากนะครับโดยเฉพาะในช่วงของเดือนเมษาพฤษภาดาวไปตกมรณะนะครับมีโอกาสจะมีปัญหาเรื่องงานมีโอกาสจะถูกกลั่นแกล้งนะครับยังไงบูชาบ่วงนาคบาศเนี่ยนะครับได้สองชั้นเลยก็คือเรื่องของความร่ำรวยเรื่องของการเติบโตความสำเร็จด้านการงานและก็เรื่องของการช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับตัวเรานั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากชาวราศีกันย์ไว้นะครับและการทำบุญชาวราศีกันย์นะครับหาโอกาสไปทำบุญชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดโดยเฉพาะน้ำใช้นะครับดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำเป็นน้ำคลองน้ำมหาสมุทรเขาเรียกว่าน้ำใช้ทั่วไปนั่นเองไปทำบุญชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดจะได้เสริมดวงด้านการงานของคุณให้ทำบุญในวันพุธนะหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานหลักนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการเงินชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์คุณมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภาที่แปลว่าการเงินหลักนะครับในเรื่องการเงินชาวราศีกันย์จากนี้ไปเตรียมยิ้มรับทรัพย์มีแต่ความเฮงความปังความร่ำรวยนั่นเองถึงแม้ว่าการงานจะติดขัดมีปัญหาแต่การเงินกลับดีซะงั้นนะครับดีอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละเดือนเลยนะครับเริ่มต้นจากในช่วงของวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงวันที่สี่พฤษภาคมดาวพระศุกร์จะมาอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะครับเป็นตำแหน่งที่ดาวมีกำลังสูงสุดนะครับและดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพสุภะเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จเหมือนดาวการเงินดาวแห่งความสำเร็จได้กลับมาอยู่บ้านตัวเองนะครับในรอบสิบสองเดือนทำให้ชาวราศีกันย์นั้นจะมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของงานถึงแม้ว่ามันจะติดขัดก็ตามดาวพระศุกร์อยู่สุภะสักอย่างไม่ต้องกลัวอย่างที่บอกว่าดาวอะไรก็ตามมาอยู่สุภะมันเป็นมุมที่ดาวนั้นส่งแสงมาถึงตัวคุณดาวการเงินส่องแสงมาถึงตัวท่านนะครับมีเกณฑ์ที่เรื่องการเงินท่านนั้นจะร่ำรวยสำเร็จสมหวังและก็ได้รับความสำเร็จดาวแห่งความสำเร็จส่งแสงมาถึงตัวคุณนะครับยังไงเรื่องงานผมว่าผ่านได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่เรื่องเงินเดี๋ยวจะเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับและในช่วงของวันที่สี่พฤษภาคมไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่เรือนกัมมะนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานจุลจักรรองจากมหาจักรนะครับมาอยู่ที่เรือนกัมมะการงานดาวการเงินมาทับการงานจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟังมันก็คือการได้เงินจากการทำงานนั่นเองนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสจะได้กำไรผลประโยชน์ตอบแทนรายได้การเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานจุลจักรเนี่ยนะครับมันจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามานะครับและใครที่เป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ตามเนี่ยมีโอกาสจะมีโชคจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะครับก็มีโอกาสได้รับค่าคอมโบนัสเงินพิเศษด้วยนะครับรวมไปถึงใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะค้าขายร่ำรวยนะครับจะค้าขายดีมากกว่าปกตินั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะครับเรียกว่ายิ้มรับทรัพย์อย่างเดียวเลยนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและในช่วงของวันที่สามสิบพฤษภาคมไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับดาวการเงินชาวราศีกันย์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะเสวยตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับดาวการเงินได้เทวีโชคคุณผู้ฟังนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคมาจากเพศหญิงนะครับและที่สำคัญเลยดาวการเงินมาอยู่เรือนโชคลาภเนี่ยนะครับจะมีโชคเข้ามาถึงสองชั้นยังไงลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคเข้ามาแบบฟุกๆแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเรียกว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์แทบจะไม่มีเรื่องของความทุกข์ร้อนใจด้านการเงินหยิบจับทำอะไรอย่างที่บอกมันจะเป็นเงินเป็นทองมันจะสุขสำเร็จสมหวังง่ายดายไปหมดเลยนะครับเรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองได้แล้วได้อีกนะครับและที่สำคัญนะครับจะมีโชคมาจากเพศหญิงนะครับและในช่วงของวันที่สามสิบมิถุนายนดาวพระศุกร์จะโคจรมาตกวินาศนะครับตั้งแต่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะเริ่มเยอะแล้วล่ะนะครับก็ต้องบริหารวางแผนให้ดีๆช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาหาเงินได้เยอะก็ต้องรู้จักบริหารจัดการวางแผนเรื่องการใช้เงินนะครับยังไงช่องหัวใจนาคาของเราก็ขอส่งกำลังใจและเป็นอีกหนึ่งแรงใจดีๆให้ชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องการเสริมดวงเนี่ยให้หาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับซึ่งแก้วไหมทองเนี่ยจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะครับมีอยู่แถบทางภาคเหนือของไทยเรานะครับโดยเฉพาะที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นหินใสนะครับข้างในเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในเขาจึงเรียกว่าเป็นแก้วไหมทองนั่นเองนะครับซึ่งแก้วไหมทองชนิดนี้นะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับและที่สำคัญเนี่ยคนโบราณเนี่ยนิยมมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับโดยเฉพาะมาทำเป็นหัวแหวนก็ดีมาทำเป็นจี้สร้อยห้อยคอก็ดีนะครับทำเป็นต่างหูก็ดีนะครับเขาเชื่อว่าจะช่วยนะครับเรื่องของการเสริมด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับจะมีโชคเข้ามาแบบฟุกๆอยู่เรื่อยๆเงินไม่ขาดมือนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเด่นนะครับตามโบราณที่เล่าสืบๆกันมาเนาะยังไงชาวราศีกันย์นะครับแนะนำให้หาเป็นแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้จะช่วยเสริมความร่ำรวยเรื่องการเงินนะครับในช่วงของตลอดสามเดือนไตรมาสสองนี้นะครับ สำหรับดวงความรักชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์อันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนกันตรงๆเนาะนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนินะครับและเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับปัตตนิเนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะครับเพศตรงข้ามก็ได้หรือว่าจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้เพราะว่าคนรักคู่ครองเนี่ยก็หมายถึงหุ้นส่วนชีวิตของเรานะครับก็หมายถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับซึ่งในช่วงวันที่สิบเก้าเมษายนเนี่ยเขาจะโคจรไปตกเรือนภพมรณะนะครับชาวราศีกันย์ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของแฟนคนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยนะครับจากเมษาปีนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้าเลยนะครับเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนที่แต่งงานแล้วไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังเรื่องของสุขภาพแฟนต้องระวังเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจกันนะครับความรักจากนี้ไปอาจจะไม่ค่อยดีละนะครับอาจจะมีเรื่องระหองระแหงใจกันบ้างนะครับแต่ยังไงก็อยากให้ประคับประคองความรักไปนะครับถามว่าโหดร้ายถึงขนาดต้องเลิกกันเลยไหมนะครับดาวพฤหัสดูดีๆเขาได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชคนะครับยังไงมาตรฐานดีเหมือนกับเสาเข็มหลักของบ้านที่มั่นคงนะครับต่อให้เจอแดดพายุลมฝนไปอยู่มุมอับแสงมุมมรณะแต่เสาหลักเสาเข็มบ้านมั่นคงสักอย่างก็ไม่ต้องกลัวอุปสรรคปัญหาอะไรทั้งสิ้นยังไงดวงความรักชาวราศีกันย์นะครับเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับและอีกหนึ่งอย่างอยากจะฝากชาวราศีกันย์ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่อยู่อาศัยนิดนึงนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะครับทรัพย์สินเงินทองนะครับพวกนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของคดีความนะครับหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการส่งงวดนะครับการผ่อนงวดอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะนะครับมีเกณฑ์จะเสียหายเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตลอดสามเดือนไตรมาสสองนี้ชาวราศีกันย์นะครับให้ระวังเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยอันนี้มีกรณียกเว้นอยู่อย่างหนึ่งนะครับมรณะในทางโหราศาสตร์หมายถึงแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนชาวราศีกันย์คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ดีเรื่องของการจะได้เจอคนที่อยู่แดนไกลนะครับหรือการเดินทางไปในไกลๆต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศนะครับบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศนะครับอาจจะได้เจอกับชาวต่างชาตินะครับที่เราถูกใจนะครับหรือไม่ก็อาจจะได้เจอกับคนภายในประเทศนี่แหละแต่ว่าอาจจะอยู่คนละที่นะครับอยู่ห่างไกลกันนะครับและที่สำคัญลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้เพราะดาวมาอยู่มรณะเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาหาชาวราศีกันซะส่วนเยอะนะครับอย่างไรก็ลองพิจารณาตามนี้ดูนะครับคนโสดนะนะครับให้พิจารณาตามที่ผมบอกดูแล้วจะดีแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตามนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือใครก็ตามที่ผิดหวังเกี่ยวกับความรักมาแล้วเนี่ยนะครับจะอยู่กับชาวราศีกันย์ได้ดีเนาะนะครับเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะครับหรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับอยากจะแก้เคล็ดกันนะครับก็บางทีทะเลาะเบาะแว้งกันก็ลองห่างกันสักพักหนึ่งก็ได้นะครับเช่นแยกห้องนอนนะครับแยกบ้านกันอยู่เนาะเป็นการแก้เคล็ดกันสักวันสองวันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับมาหากันเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะครับชาวราศีกันย์เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับในตลอดสามเดือนนี้นะครับจริงๆไปจนถึงกลางปีหน้าเลยนะครับให้บูชาเป็นนาคเกี้ยวให้หานาคเกี้ยวมาบูชาดูนะครับเพราะว่านาคเกี้ยวเนี่ยเป็นสื่อสัญลักษณ์แทนความรักแท้นะครับเนื่องจากลักษณะที่เป็นนาคที่เกี้ยวพันกันอยู่บ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับและในพิธีนาคเกี้ยวเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่พญานาคนาคานาคีเนี่ยถือสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันนะครับใครที่มีปัญหาความรักใครที่มีกรรมเกี่ยวกับความรักบูชานาคเกี้ยวเหมือนกับการบูชารักแท้ นะครับจะได้เจอกับคนที่เป็นคู่บารมีเจอกับคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรานะครับเข้ามาช่วยนะครับเราสร้างบารมีเนาะนะครับเพื่อประโยชน์แห่งมรรคผลนิพพานหรือการบำเพ็ญบารมีของเราก็จะมีคนที่ดีเข้ามานั่นเองยังไงชาวราศีกันย์นะครับหาเป็นนาคเกี้ยวมาบูชาดูแล้วกันเนาะนะครับจากนี้ไปดวงความรักของท่านอาจจะดีนะครับยังไงผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวราศีกันย์หาโอกาสไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับในสังฆทานขอให้มีพระพุทธรูปหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเพราะทองเหลืองเนี่ยคือสื่อนำพลังงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับไปทำบุญในวันพฤหัสนะครับทำบุญตามนี้แล้วดวงวาสนาความรักท่านจะดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ